สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ เป็นนี้เป็นลูกตำลึงนะคะพี่น้องค่ะ ลูกตำลึงน้อย คลิปนี้ทำขึ้น เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ พามาเบิ่งบักฮุงใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะ พอตำเราได้ค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้จะเอาแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลมาฝาก งวดประจำวันที่ สิบหก เดือน เจ็ด ปี หกแปดนะคะพี่น้องเด้อ แนวทางล่างตรงๆ สูตรก็มีให้มี มาพร้อมค่ะพี่น้องค่ะเฮ็ดไปตาม สูตรที่ทำให้เลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สูตรนี้เขาล่างตรงๆมาแล้วหกงวดซ้อนนะคะพี่น้องค่ะนี่เป็นงวดที่เจ็ด วันนี้ได้เจ็ดสี่เจ็ดเก้าแปดสี่แล้วก็แปดเก้านะคะพี่น้องค่ะ เน้นให้เด้อค่ะพี่น้องค่ะเน้นให้ก็เจ็ด เก้ากับแปดเก้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เลขมักเลขชอบก็คือแปดเก้าเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ผู้ใดบ่มักบ่ชอบเลื่อนผ่านเด้อจ้า ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ คือเก่าละค่ะพี่น้องค่ะ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ขอขึ้นมาถ่ายคลิปอยู่นี่คือตอนเที่ยงไม่เป็นเที่ยงค่ะบ่ายโมง รู้สึกว่าแดด พะโลพะงาน จนใบมะกรูดของข่อยเริ่มสีเหี่ยว เป็นเหี่ยวๆเป็น บ่สดบ่ใส เมื่อเช้าก็ขึ้นมาหดแล้วเด้หดน้ำแล้ว เที่ยงมาแดดไปแจมามันก็สิเริ่มเหี่ยว ต้นมะฮุง ต้นมะฮุงต้นนี้ก็กำลังเป็นหน่วยน้อยๆ แตงกวาข้อยก็เด็ดไป ตำหลาย หน่วยแล้วเมื่อวานก็ตำบักแตง มื้อนี้ยังบ่ได้เด็ดค่ะพี่น้องคะมื้อนี้มันมีอยู่ ว่าใหญ่ๆมีอยู่ประมาณสองหน่วยหรือสามหน่วยละเลยบ่ได้เด็ด บักฮุงต้นนี้ก็ยาวโคโลดโคโลดโคโลดขึ้นมา พยายามแตกยอดขึ้นมาใส่ ใส่แดด บักไอ้ นาวก็ หน่วยอ่องต้องเองแต่งขึ้นหลายหน่วยแล้ว พาเบิ่ง ชมสวนก่อนกันบักนาวพวงนั้นสวยงาม อย่าฝ่าเบื่อกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ พาชมสวนอีกเครือหนึ่ง แต่แนวมะละกอ อาชมตัวเลขกันอีกก่อนค่ะพี่น้องค่ะงวดประจำวันที่ สิบหกเดือนเจ็ดปีหกแปดนะคะพี่น้องค่ะเจ็ดสี่เจ็ดเก้าแปดสี่แปดเก้าเน้นที่เจ็ดเก้าและแปดเก้านะคะ โค้งสุดท้ายสำหรับ คลิปนี้แล้วค่ะพี่น้องค่ะมื้ออื่นอาจสิลงเลขอ่าผู้ใหญ่ใจดีให้เนาะค่ะพี่น้องค่ะบ่ฮู้ว่าสิได้บ่คันใดก็สิลงให้คันบ่ได้ก็บ่ได้ลงเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เด็กผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเข้าสามตัวตรงมาแล้วสองงวดค่ะพี่น้องค่ะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะ